เขานี้นะคะเป็นเขาที่มารซาตานเนี่ยใช้ทดลอง Jesus Christ นะคะอดอาหารและก็เดินในถิ่นทุรกันดาร 40 วัน
โอ๊ยมืดมากเลยป้ามองไม่เห็น
เช้าวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่เมืองคุมราม ในความหมายของชาวอิสราเอล คุมรามแปลว่า เมืองที่มีดวงจันทร์สองดวง เมืองคุมรามเป็นสถานที่พบพระคัมภีร์ฉบับทะเลตายค่ะ เป็นพระคัมภีร์เก่าแก่ โดยเรื่องมีอยู่ว่ามีเด็กชาวเบดูอินเข้าไปหาแกะในถ้ำ เนื่องจากถ้ำก็มืดนะคะ แล้วก็น่ากลัว เขาจึงใช้หินโยนนำทางเข้าไป แล้วหินก็ตกกระทบกับวัตถุบางอย่างที่มีลักษณะสะท้อนแปลกๆ เหมือนมีสิ่งใดอยู่ข้างใน เด็กเลี้ยงแกะเหล่านั้นยากจนจึงนำพระคัมภีร์นี้ ซึ่งไม่รู้ว่ามีคุณค่าไปขาย ส่วนคนรับซื้อก็เห็นว่าเป็นของเก่า การซื้อขายเปลี่ยนมือไป แล้วสุดท้ายก็อยู่ในมือของนักประวัติศาสตร์นะคะ ถึงได้รู้ว่าเป็นพระคัมภีร์ที่ทรงคุณค่ามากค่ะ และที่นี่เมืองเก่าแก่ชื่อว่าเยรีโค ที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกอายุกว่า 3,000 ปี เป็นเมืองแรกของดินแดนคานาอัน ที่พระเจ้ามอบให้แก่ชาวยิวด้วยการอัศจรรย์เรื่องการเชื่อฟังพระเจ้า ผู้นำในเวลานั้นคือโยชูวา ที่กำแพงเมืองเยริโคถล่มหลังจากปุโรหิต7คนถือเขาแกะ7คัน เดินนำหน้าหีบพันธสัญญารอบเมืองเยริโค7รอบ ภูเขาแห่งนี้ยังเป็นเขาที่มารซาตานทดลององค์ Jesus Christ 40 วันที่ถิ่นทุรกันดาร ซึ่ง Jesus Christ ได้ทำการอดอาหารและอธิษฐานที่นี่ และมีชัยชนะเหนือมาร มาถึงเมืองเยริโคทั้งทีจะให้เดินธรรมดาได้ยังไง ต้องขี่น้องอูฐค่ะ ถึงจะได้ฟีล
สองคนพร้อมกัน You want this or this? หนักมันเยอะนะสงสัย
ว้าว
Natural, no chemical. Look.
ภาษาอังกฤษลิ้นกระดก no chemical natural ไง มาจากธรรมชาติไม่มีสารเคมี
Yes.
How do you know?
I know.
โอ้ย รู้ดีนะมึง
เราได้มาแล้วน้ำทับทิมนะคะ เรามาจิบน้ำทับทิมเนี่ยแก้วละ100ก็คือ2แก้วเนี่ยค่ะ5 US นะคะ หลังจากขี่อูฐมานะคะ ก็ร้อนต้องมาจิบน้ำทับทิมค่ะ พร้อมกับชมวิวสวยๆที่แห่งนี้ นี่นะคะ น้องอู่ตะกี้ที่เราได้ชิม เขาก็ทำหน้าที่เขาน่ารักนะเดินแค่นิดเดียวเอง 5 เหรียญ รายได้ดี What's name? Scooby-Doo. Scooby-Doo.
ในคลิปหน้าเราจะพาไปที่ทะเลสาบเดดซีค่ะ ทะเลเกลือที่เค็มที่สุดในโลก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า พระเจ้าอวยพรคุณค่ะ